ข้อสองใหญ่นะคะ จงพิสูจน์ว่า ข้อหนึ่ง cosec x เออขอโทษค่ะ cos x ส่วน sec x บวก sin x ส่วน cosec x เท่ากับหนึ่ง ข้อนี้นะคะก็พิสูจน์เหมือนเดิม คือพิสูจน์จากข้างซ้าย แล้วก็พยายามเปลี่ยน sec กับ cosec ให้เป็น cos กับ sin นะคะ เป็น cos x ส่วนหนึ่งส่วน cos x บวก sin x ส่วนหนึ่งส่วน sin x ได้เป็น cos กำลังสอง x ส่วนหนึ่งบวก sin กำลังสอง x ส่วนหนึ่งจะได้เป็น cos กำลังสองบวก sin กำลังสองนะคะ ซึ่งตรงกับเอกลักษณ์ตรีโกณนะคะ ที่บอกว่า cos กำลังสองบวก sin กำลังสองเท่ากับหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะได้เป็นหนึ่งนะคะ เท่ากับข้างขวาตามที่โจทย์กำหนดพอดี ต่อมาข้อที่สองนะคะ cot เซตา cos เซตาบวก sin เซตาเท่ากับ cosec เซตาจากข้อนี้นะคะ ก็ทำเหมือนเดิมคือ ตามที่ได้บอกนะคะ คือถ้าเกิดเจอ cot cot รวมอยู่กับพวก cos หรือ sin ก็ตามนะคะ ให้เราเปลี่ยนรูป cot ให้เป็น cos ส่วน sin นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะเปลี่ยนเป็น cos เซตาส่วน sin เซตาคูณกับ cos เซตาบวกกับ sin เซบวก sin เซตานะคะ ก็จะได้เป็น cos กำลังสองเซตาส่วน sin เซตาบวก sin เซตาเราคูณ sin เซตาขึ้นไปข้างบนนะคะ จะได้เป็น cos กำลังสองเซตาบวก sin กำลังสองเซตาส่วน sin เซตา cos กำลังสองบวก sin กำลังสองได้เป็นหนึ่งนะคะ ส่วน sin เซตาเพราะฉะนั้นหนึ่งส่วน sin เซตาก็คือ cosec เซตานั่นเองนะคะ ก็เท่ากับข้างขวาที่โจทย์กำหนดมาให้ ต่อมาข้อสามนะคะ cosec x ลบ sin x เท่ากับ cos x cot x เราก็พิสูจน์เหมือนเดิมนะคะ คือเปลี่ยน cosec เป็นหนึ่งส่วน sin x นะคะเปลี่ยนลบ sin x ก็จะได้เป็นหนึ่งลบ sin กำลังสอง x ส่วน sin x นะคะหนึ่งลบ sin กำลังสองจากเอกลักษณ์ตรีโกณที่บอกว่า cos กำลังสองเซตาบวก sin กำลังสองเซตาเท่ากับหนึ่งเพราะฉะนั้นหนึ่งลบ sin กำลังสองเซตาจึงเท่ากับ cos กำลังสองเซตานะคะส่วน sin เซตา อ่ะทีนี้ดูข้างขวานะคะ เป็น cos เซตากับ cot เซตาเราจึงต้องพยายามเปลี่ยนตัวนี้ให้เป็นเหมือนข้างขวาให้ได้ เพราะฉะนั้นเราจะทำการแยก cos เซตานะคะ คูณกับ cos เซตาส่วน sin เซตาก็จะได้เป็น cos เซอ่าขอโทษค่ะ ไม่ใช่เซตานะคะ ตรงนี้ต้องเป็น x x ก็จะได้เป็น cos x คูณกับ cot x นะคะ เพราะว่าเป็น cos ส่วน sin นะคะ ก็คือ cot ก็จะเท่ากับข้างขวาพอดีนะคะ cos x คูณ cot x ต่อมาข้อที่สี่ sin กำลังสองอัลฟา cot กำลังสองอัลฟาบวก tan กำลังสองอัลฟา cos กำลังสองอัลฟาเท่ากับหนึ่งนะคะ จากข้อนี้เนี่ย ก็พยายามเอ่อเปลี่ยนรูปนะคะ cot กับ tan นะคะเหมือนเดิม เพราะว่ามี cot กับ tan มาปนกับ sin และ cos ด้วย เราจึงต้องเปลี่ยน cot กับ tan ให้อยู่ในรูป sin กับ cos นะคะ ก็จะเป็น sin กำลังสองอัลฟาคูณกับ cos กำลังสองอัลฟาส่วน sin กำลังสองอัลฟาบวกด้วย sin กำลังสองอัลฟาส่วน cos กำลังสองอัลฟาคูณด้วย cos กำลังสองอัลฟานะคะ sin ตัด sin ได้ cos ตัด cos เพราะฉะนั้นจะเหลือเป็น cos กำลังสองอัลฟาบวก sin กำลังสองอัลฟาเท่ากับหนึ่งนะคะ เป็นเอกลักษณ์ตรีโกณ ก็เท่ากับข้างขวาที่โจทย์กำหนด ต่อไปข้อห้านะคะ sec เซตาลบ sec เซตาคูณ sec ออกคูณ sin กำลังสองเซตาเท่ากับ cos เซตานะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ คือเห็นว่า sec เซตามันซ้ำกันนะคะ เราก็ทำการดึง sec เซตาออกมาก่อนนะคะ เป็น sec เซตาคูณหนึ่งลบ sin กำลังสองเซตานะคะ ดังนั้นดูว่าหนึ่งลบ sin กำลังสองเซตาเนี่ย คือ cos กำลังสองเซตานั่นเอง เพราะว่าจากเอกลักษณ์ตรีโกณ cos กำลังสองเซตาบวก sin กำลังสองเซตาเท่ากับหนึ่งนะคะทำการย้ายข้างก็จะได้เป็น cos กำลังสองเซตา sec เซตาคือหนึ่งส่วน cos เซตาคูณกับ cos กำลังสองเซตาก็จะได้เป็น cos เซตานะคะ คือตรงกับข้างขวาที่โจทย์กำหนด ต่อไปข้อหก ข้อหก สอง ไซน์กำลังสองแอลฟาลบหนึ่งเท่ากับหนึ่งลบสอง cos กำลังสองแอลฟา จากข้อนี้เนี่ย จะเห็นว่า ไซน์จะเปลี่ยนเป็น cos ซึ่งเรามีความสัมพันธ์ของไซน์กับ cos อยู่แล้วนะคะจากเอกลักษณ์ตรีโกณ cos กำลังสองบวกไซน์กำลังสอง เท่ากับหนึ่งดังนั้นเราคือจึงควรเปลี่ยนรูปไซน์ให้ไปเป็น cos นะคะ ก็จะได้เป็น สอง ไซน์กำลังสองคือหนึ่งลบ cos กำลังสองเซตาแอลฟา ลบหนึ่งนะคะก็จะได้เป็นสองลบสอง cos กำลังสองแอลฟาลบหนึ่งได้เป็นหนึ่งลบสอง cos กำลังสองแอลฟาตรงกับรูปในด้านขวานะคะ ข้อเจ็ด ข้อเจ็ด แทนกำลังสองเซตาลบคอตกำลังสองเซตาเท่ากับเซกกำลังสองเซตาลบโคเซกกำลังสองเซตา เซกกับโคเซกนั่นก็คือ cos กับไซน์ใช่ไหมคะมาจาก cos กับไซน์ดังนั้นเราจึงควรเปลี่ยน tan กับ cot ให้เป็น cos กับไซน์นะคะ tan คือไซน์ส่วน cos นะคะ ยกกำลังสองลบด้วย cot ก็คือ cos กำลังสองเซตาส่วนไซน์กำลังสองเซตา นะคะคูณไขว้ ขึ้นไปนะคะ ก็ จะได้เป็น ไซน์กำลังสี่เซตาลบ cos กำลังสี่เซตาส่วน cos กำลังสองเซตาไซน์กำลังสองเซตา อันนี้จะคิดเป็นผลต่างกำลังสองก็ได้นะคะก็จะกลายเป็นไซน์กำลังสองเซตาบวก cos กำลังสองเซตาคูณกับ ไซน์กำลังสองเซตาลบ cos กำลังสองเซตา ส่วนด้วย cos กำลังสองเซตาไซน์กำลังสองเซตานะคะอันนี้ตัดเป็นหนึ่งได้นะคะเป็นเอกลักษณ์ตรีโกณ ดังนั้นจึงเหลือเพียงไซน์กำลังสองเซตาลบ cos กำลังสองเซตาส่วน cos กำลังสองเซตาไซน์กำลังสองเซตา นำส่วนนี้ไปหารตัวเศษทีละตัวนะคะจะได้เป็น ไซน์กำลังสองเซตาส่วน cos กำลังสองเซตาไซน์กำลังสองเซตา ลบด้วย cos กำลังสองเซตาส่วน cos กำลังสองเซตาไซน์กำลังสองเซตา นะคะ ทีนี้ก็จะได้เป็น เท่ากับ ไซน์ก็ตัดไซน์ก็เป็นหนึ่งส่วน cos หนึ่งส่วน cos กำลังสองเซตาลบกับ cos ตัด cos ก็จะได้เป็นหนึ่งส่วนไซน์กำลังสองเซตานะคะหนึ่งส่วน cos ก็เป็น sec กำลังสองเซตาลบด้วย หนึ่งส่วนไซน์ก็จะเป็น cosec กำลังสองเซตานะคะก็จะตรงกับที่โจทย์กำหนดข้างขวาพอดีนะคะ sec กำลังสองเซตาลบ cosec กำลังสองเซตานะคะข้อนี้เนี่ยอาจจะยาวนิดนึงยาวกว่าข้ออื่นๆแต่ว่าก็ไม่ยากนะคะเพียงเปลี่ยนรูป tan กับ cot ให้อยู่ในรูปไซน์และ cos นะคะแล้วก็ค่อยๆแปลงออกมา ข้อแปดนะคะ tan กำลังสองเซตาลบไซน์กำลังสองเซตาเท่ากับ tan กำลังสองเซตาไซน์กำลังสองเซตา จากข้อนี้เนี่ยจะเห็นว่า มีทั้ง tan ทั้งไซน์นะคะอยู่ใน ทางด้านซ้ายและด้านขวาแต่ว่าเมื่อมี tan มาเกี่ยวกับไซน์เราก็จะ ลองเปลี่ยน tan ให้อยู่ในรูปไซน์ส่วน cos ก่อนนะคะ ก็จะได้เป็นไซน์กำลังสองเซตา ส่วน cos กำลังสองเซตา ลบไซน์กำลังสองเซตา นะคะ ก็คูณขึ้นไปนะคะเป็นเศษส่วน บวกลบเศษส่วน ไซน์กำลังสองเซตาลบ ไซน์กำลังสองเซตา cos กำลังสองเซตา ส่วนด้วย cos กำลังสองเซตา นะคะ ทีนี้เนี่ย เราก็จะได้เป็นเอ่อเราจะเห็นว่ามีไซน์กำลังสองเซตาซ้ำกันนะคะ เมื่อมีซ้ำกันเมื่อไหร่นะคะก็ให้ดึงออกมา ดึงเป็นไซน์กำลังสองเซตาคูณกับหนึ่งลบ cos กำลังสองเซตาส่วนด้วย cos กำลังสองเซตานะคะ ด้านขวาอ่ะด้านขวาเขาบอกว่าเป็น tan กำลังสองคูณไซน์กำลังสองนะคะเราก็พยายามปรับรูปนี้ให้มันเป็นแบบนี้ให้ได้นะคะ เราก็ดู หนึ่งลบ cos กำลังสองเซตานะคะคืออะไรคือไซน์กำลังสองเซตานั่นเองนะคะเพราะว่ามาจาก เอกลักษณ์ตรีโกณนะคะ cos กำลังสองเซตาบวกไซน์กำลังสองเซตาเท่ากับหนึ่ง ส่วนเมื่อย้ายข้างนะคะก็จะได้เป็นไซน์กำลังสองเซตานะคะส่วนด้วย cos กำลังสองเซตา ทีนี้นะคะเราก็ดูว่ารูปเขาเป็นแบบนี้ ทีนี้เราก็เลยจัดรูปให้เป็นไซน์กำลังสองเซตาคูณไซน์กำลังสองเซตาส่วน cos กำลังสองเซตาแบบนี้นะคะ ไซน์ส่วน cos ก็จะกลายเป็น tan กำลังสองเซตาใช่ไหมคะไซน์กำลังคูณกับไซน์กำลังสองเซตาแบบนี้นะคะก็จะได้เป็นด้านตรงกับด้านขวาพอดีนะคะตามที่โจทย์กำหนด นะคะ ก็จะได้เป็น tan กำลังสองเซตาคูณไซน์กำลังสองเซตานะคะ